สวัสดีป้าลุง บอกกับช่องของน้องมิตรอีกแล้วป้าลุง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุทุกคน
สวัสดีปะลุง เป็นข้าวเป็นยังไง
มื้อนี้ลงมา หนองสระแล้วก็เฮือนป้าลุง เด้ หนองสระเขาก็มีน้ำแล้วป้าลุง สิลงมาปลูกต้นพร้าว เด้ลงมาปลูกต้นพร้าวป้าลุง
ฝุ่นนะเอาไว้ทั้งก้นเด้อ ฝุ่นนะไว้ทั้งก้น
ฝุ่นเฮาไม่ใช่น้องขิด
แล้วว่า ทมน่ะเจ็ดเจ็ดสิบเมตรตั้งแต่อัน
น้องขิดบอกว่าเขาเจ้าบอกมาว่าปลูกต้นพร้าว เจ็ดสิบเมตรว่าซั่น เขาเจ้าบอกมาว่าปลูกให้ปลูกขึ้นมาเจ็ดสิบเมตรว่าซั่น หากกันต้นพร้าวนั่น ยังบ่ฮอดเมตรซ้ำปะลุง น้องขิด สงสัยน้องขิดนั่น พังพิษแล้วบางทรงนี่ น้องคิดว่าฝุ่นมาใส่ปะลุง มาปลูกต้นหมากพร้าวปะลุงอยู่ คันน้องสาอีกแล้วมื้อนี้
อยากให้มันใหญ่ไว้นะฮุดนะ
นี่ มาปลูกต้นพร้าวปะลุง เอาฝุ่นลงไป ซื้อต้นพร้าวนี่ต้นละร้อยปะลุง ต้นละร้อยบาท ปลูก ต้น ปลูกในขางนี่ปะลุงแล้วก็ ซื้อมาปลูกอีกหยุดแจทั้งนั้น ต้นพร้าวต้นนั้นก็ใหญ่แล้ว ต้นนี้ฮักก็ซื้อมาใหม่ปะลุง
หดซะก่อน
น้ำ น้ำฝนเมื่อวานนี่ตกแห้งขนาดปะลุงตกแห้งแห้งน้ำฝนเมื่อวานนี่เด้น้ำน้องสาเขาก็ได้ ก็บ่หลายปานใดปะลุง เพราะว่าเราบ่ทันเฮ็ด บ่อนนั้นคลองน้ำลงมาใส่ เฮ็ดบ่อนเฮาเอาน้ำลงมาใส่ เอาน้ำให้นาลงมา น้ำได้บ่หลาย สิมาปลูกวางนี่อีกปะลุง แล้วก็จะไปปลูกทางนั้น ฝนตกแห้งเมื่อวานนี่ปะลุงเอ้ย นะเขียนยังห้องแอบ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 อยู่ เราถ้าให้น้องคิดไปเอา คุไหมมาหิวน้ำหดซะก่อนปะลุง อืมน้องคิดหิวน้ำมาหดปะลุง เด้ อ่าต่อโยกไวขนาด เอาต้นฟ้าลง
มันจังซี่บ่น้องคิด
เหลือ หากว่าให้ทมเบิด
เออเข้าใจ เอาดินทิ้งไว้
นี่
จังซี่
อืม
มันอยากให้มันโงยมันลมมา มันทันปรุงห่างดิ
มันนี้ยังฝนยังบ่ได้ตกปะลุงมันนี่ อืม ท้องฟ้าแจ่มใสเลยปะลุง นี่
มันก็โหดให้คุณเปลี่ยนทั้งที่
รดน้ำให้ฝุ่นเปียกซะก่อนปะลุง เสียเอาเบียร์ เอาฟ้าลงเลยบัดนี้ โอ้น้องคิดไปหิวเอาน้ำอยู่บ่ ฝนตกหนักถ้าถ้าเฮาอันมีเฮ็ดเป็นท่อน้ำไหลลงมามันก็สิได้หลายอยู่ดอกปะลุงน้ำแต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดท่อน้ำไหลลงมาเพราะว่าเฮาก็ ยากเวียกหลายปะลุงก็เลยบ่ได้เฮ็ด
มันเฮานะปะลุง
มันต้นกินได้ตัวนี้
อยู่บ่อนอันตัวเฮาตัดตัวลำน้อยๆก็ยังปลูก
ติดอีก ปลูกไปแล้วต้นที่สองปะลุงยังอีกต้นหนึ่ง ซื้อ
บ่อยาก
แม่ซื้อมาแต่บุญภาษาเทือนหินปะลุง
อืมบ่อยากซื้อเลย
มันอยากไปซื้ออยู่หลักสามสิบห้าต้นฟ้าเลย
เราใช้หาเบี้ยละสองร้อย
อยู่พุ่นเบี้ยละสองร้อยบาทอันนี้เบี้ยละร้อยบาทปะลุง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทบ่
ร้อยมือสุดท้ายนะเจ้าจ่ายให้ร้อยหนึ่ง
เขาเจ้าเจ้าให้ร้อยบาทว่าซั่น เขาเจ้ารูดให้มือสุดท้าย นี่แล้วไปต้นที่สองปะลุง มาปลูกก้อนไม้ปะลุงตัวนี้ ก้อนไม้ไผ่หวาน
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้องบ่เลี้ยงน้องปะลุง
ไม่หวาน
ไผ่หวานอยู่พุ่น ก้อนไม้เลี้ยงน้องอันนี้ ก้อนไม้เลี้ยงน้อง อ้ายเลี้ยงน้องน้องเลี้ยงอ้ายเฮ้ ต่อไปก็สิเลี้ยงเฮาแล้วแกงหน่อไม้ตัวนี้ ปลูกไว้กินปะลุง ปลูกไว้พอได้กิน เฮาก็บ่ได้ยากไปหาไกลปะลุงถ้ามันติดก็
อืม
เอาอยู่ใน เรือนเจ้าของเลย
อุ้ย น้องไม้ทางกลาง
ต้นฟ้าตัวนี้มันติดแล้วมันใหญ่แล้วป้าลุงตัวนี้ เอามาปลูกก่อนตัวนี้มันติดแล้วมันใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาใหม่นะ
นี่ ต้นไม้เขาก็ ใหญ่นั่นแหละปะลุงต้นมักมี่ก็ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่เลยจ้ะวะต้นมักม่วงก็ใหญ่
ปะลุงเปลี่ยนตากล้องปะลุงเอ้ย ผู้ น้องมิตรปลูกมะพร้าวปะลุง
ปลูก ปลูกเองปะลุงตัวนี้
แมน
ต้นมะพร้าวเรารวมทั้งหมดก็มีหก
หกต้น
หกต้นปะลุง
สามสิกิน
ถ้ามันติดนะป้าโธ่มะพร้าวหอมถ้ามันติดนี่ฉันสิกินปะลุงไหม
ปั่นน้ำขาย
เห็ดบอนคลองน้ำนั่นนี่ปะลุง เห็ดบอนนั้น เอาน้ำลง ใส่ท่อ นี่ท่อเขาก็
บ่แม่นเปียงน้ำใส่หน้าพี่น้องเปียงน้ำใส่น้องอันนี้
เป็นน้ำใส่น้องข้าพเจ้า เห็ดอัน ท่อลงใส่ท่อน้ำลงใส่หนองปะลุง น้ำน้ำให้หน้านี่แหละปะลุงลงใส่หนองสา
ปะลุง ขุดบ่อนสิเอาถอลงปะลุงเอ้ย
กำลังแป้งอยู่ปะลุง
แมน
เอาใส่ท่อน้ำระหว่างนี้
แมน
อ๋อให้มันหอดใส่จีน โอ้ไม่ต้องสอนนะก็ได้เอามันลง มันจะกวาดกวาด
หลังจากที่ แปลงแล้วปะลุงเอาถ่อลงแล้วแล้วก็ จะดินถมเลยปะลุง อ่าตะโห มืดแล้วปะลุง เพราะว่า มันเมฆบังตะเวนไว้ปะลุงมันก็เลยมืด เดี๋ยว ของน้ำมันก็บ่อน น้ำมันก็สิเปล่งน้ำลงเลยปะลุงนี่น้ำนี่ลงเลย นี่ อี ไกล ไกลขนองลงไปปะลุง ใกล้อยู่แล้วครับ ได้ดอกสำนี่ใกล้เติบ
ถมไปลงเลย โอ้
เอาดินลงถมท่อปะลุงบัด
แม่นโอ้ยอย่าต้น ต้นมะฮุ่ง เครื่องปลูกก็หลายไปลงเลย
แม่น
จะสิเต็มคันน้องเลย
หลายอย่างอยู่ปะลุงของปลูกอะ
แม่นหมักฮุ่งหมักพริกหมักเน่ากอไผ่ หลายอย่างไปลงเลย
ต้นหมากไม้ก็มีหลายอย่าง
แม่น
น้ำลงแล้วปะลุง น้ำมันบ่หลายก็เลยมัน ก็เลยตกบ่ไกลปะลุง อ่าต่อ น้ำให้นาลงเลยปะลุง เดี๋ยว วันนี้แห้งหลายปะลุงน้ำให้นาเมื่อวานนี่ และจนจนสิถ่วมฮอดก็ไผ่ไป เดี๋ยว แล้วปะลุงมานี่น้องมีก็จะขอลาละปะลุงคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ปะลุง อยู่ดีมีแฮงบ่จุกทุกคน พบกันคลิปหน้าปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิตรปะลุงสบายดี